ยิ่งห่างไกลยิ่งอยากเจอ เรามาด้วยหัวข้อนี้กันอีกแล้วนะดูซิว่า ทำไมเขาถึงอยากเจอหน้าคุณ อยากรู้ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะก่อนอื่นเลยแม่หมอขออนุญาตเปิดดวงชะตาของทุกคนนะ ดูซิ ทำไม <laughs> โอ้โหมีการไปบนบานศาลกล่าว ทำพิธีขึ้น สายเสน่ห์ก็มาเดวิลก็ขึ้น อยากพูดคุยอยากสื่อสาร มันรู้สึกอึดอัดนะมันคือความแบบ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วฉันนิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอดูเหมือนแบบอยากโสดเหรอเขาบอกว่าคุณอยากโสดเหรอ คุณไม่สนใจฉันเลยเหรอคุณจะอยากอยู่คนเดียวตลอดไปใช่ไหม คุณอยากขึ้นคานตลอดชีพแล้วใช่ไหมความรักคุณไม่สนใจแล้วใช่ไหมคุณคิดว่าคุณหาเงินเองได้เลี้ยงดูตัวเองได้แค่นั้นแล้วใช่ไหมประมาณนั้น <laughs> ออกแนวแบบโกรธนะดูหน้าเขาสิ โกรธไหมล่ะ ดูตาเห็นไหมเห็นไหมแสงได้ไหมแสง หน้าตาบึ้งตึงตามจะหลุดออกมาแล้วเนี่ยจากลูกตาเขาเนี่ยนะมันมีความแบบโกรธ มากกอไก่ล้านตัว หึงหวง มาก แล้วช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากสวยค่ะไฮโซ ตั้งแต่หัวจรดเท้าแบรนด์นงแบรนด์เนมเสื้อผ้าแฟชั่นเจ้าแม่แฟชั่นคนหนึ่งเจ้าพ่อแบรนด์เนมคนหนึ่ง แล้วออกแนวแบบโสดรวย ทำตัวโสด นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ นะ แล้วไม่สนใจอะไรเขาเลย แล้วแต่ว่า คุณไม่สนใจเขาใช่ไหม คุณจะทำแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่ามีการแบบอาจจะเอาดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ กรณีของคนไทยนะเพราะว่าไม่เห็นชาวต่างชาติขึ้นนะ เหมือนเขาจะมีการเอาดวงชะตาของคุณน่ะไปให้หมอดู ไปเช็คดวงชะตาได้นะ หรือไปให้พระอาจารย์เช็คดวงชะตาของคุณได้นะเพราะไพ่พระสังฆราชขึ้น แล้วก็มีมองอีกในนึงเขาอาจจะมีการแบบไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขานับถือ ทำไงก็ได้ ให้คุณกับเขาได้มาเจอกันอีกครั้งนึงอ่ะเพราะเขาแบบคิดถึงมากช่วงที่ห่างกันที่ไม่ได้เจอตอนนี้มันยิ่งห่างมันยิ่งคิดถึงยิ่งอยากเจออยากเห็นหน้า มันมีความกังวลอ่ะ มันกลัวว่าความสวยความดูดีมีเสน่ห์นะเมตตาของคุณในช่วงนี้มันจะไปทำให้ใครบางคนก็มาจีบคุณมาแทรกกลางมาเป็นรักแทรกรักซ้อนได้อ่ะ ยิ่งคุณยิ่งนิ่งนิ่งเงียบเงียบเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยไม่โพสอะไรเกี่ยวกับเขาเลย นะโพสบ้าทำงานเนี่ยหาเงินเนี่ยไม่โพสอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันยิ่งทำให้เขายิ่งคิดหนักกว่าเดิมว่าคุณลืมเขาเลยเหรอคุณมีคนอื่นมาแทรกแล้วเหรอประมาณนั้น มันแบบ มันเริ่มจะแบบ กระวนกระวายใจอ่ะมันอยากพูดคุยมันทนไม่ได้แล้วอ่ะมันเต็มไปด้วยคำพูดที่แบบอยากสื่อสารแบบชัดเจนคือการแปะไม้เท้าคือการพุ่งทะยานมาพูดมันรู้แล้วรู้รอดเลยอ่ะ พูดความในใจอ่ะที่เขาอยากจะแบบพูดมากๆเลยอ่ะเพราะตัวตนจริงๆของเขาอ่ะเขาไม่ชอบอะไรแบบคลุมเครือไม่ชอบอะไรเงียบๆอะไรแบบนี้ไงแต่เขาเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบผู้คนให้การยอมรับผู้คนเข้าหาเขาเยอะแบบนี้ก็ได้เห็นไหมไพ่สังฆราชอาจจะเป็นตัวแทนของเขาก็ได้นะถ้ามองอีกมุมนึง มันเลยทำให้เขาเนี่ย เคยชินกับความคนเข้าหาเยอะก็เลยแบบไม่อยากเข้าหาคุณก่อน ไม่อยากเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณเดี๋ยวมันจะเสียอีโก้มันจะเสียเกียรตินึกออกใช่ไหมอ๋อนั่นแหละต้องรักษาภาพพจน์ มันเลยแบบ เต็มไปด้วยความอึดอัดใจแล้วก็เต็มไปด้วยความคิดถึงกระวนกระวายใจอยากคิดถึงอยากเห็นหน้ายิ่งห่างไกลยิ่งอยากเห็นหน้าประมาณนั้นคิดถึงมาก ส่วนตัวคุณเอง ถ้าพูดไม่ดีกลับมาฉันก็พูดไม่ดีกลับไปนะคะราชินีถือดาบ ธรรมดาสักที่ไหนล่ะคุณอะ มีความเป็นแม่มาเจ้าแม่มาเฟีย ไม่ยอมค่ะคุณไม่ยอมเขาหรอก ถ้าเกิดว่าเขาพูดมาแล้วคุณไม่ได้ผิดนะคุณด่าแน่ แล้วคุณชนะเขาทุกรอบ <laughs> มีรอบไหนที่คุณแพ้เขาอะนะ เขาแพ้คุณทุกรอบจ้ะ ถ้าคุณไม่ได้ผิดนะคุณสู้เลยนะเขามองว่าคุณไม่สนใจเขาอะแบบนี้ยังมองได้อีกมุมนึง แล้วคุณก็พูดจาทำร้ายจิตใจเขาเหมือนกัน <laughs> จะเป็นยังไงเนี่ย แล้วเขาจะเอายังไงต่อไป ส่วนตัวคุณเองอะนะ คุณก็แบบช่วงนี้ก็ขอพักเบรกขออยู่นิ่งๆเฉยๆอยู่ในพื้นที่สงบความเรียบร้อยของคุณละกัน เพราะว่าถ้าคุยอะไรออกไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกเดี๋ยวก็มีปัญหานู่นนี่นั่นอีกมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยมองว่าโอเคงั้นฉันขออยู่ในพื้นที่เงียบๆของฉันก่อนละกันช่วงนี้ <laughs> เธอจะเป็นอะไรก็ปล่อยเขา ให้เธอเป็นไปเลยช่วงนี้ฉันขออยู่นิ่งๆก่อนเถอะนะ เธออยากเป็นอะไรก็ปล่อยเธอไปเธออยากเป็นบงเป็นบ้าเธอตามแล้วแต่เธอเลยเธออยากทำอะไรก็ปล่อยเธอไปอยากเรียกพิธงเสน่ห์ทำพิธีกรรมอะไรก็ตามนั้นฉันเข้าใจเธออยากเป็นแบบนั้นนะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยไพ่เลเวอร์ขึ้น เขารู้สึกรักคุณอะ ความรักที่เขามีต่อคุณไม่เคยลดน้อยลงเลย วันแรกรักคุณยังไงตอนนี้ก็ยังรักคุณเหมือนเดิม แล้วที่เขาไม่อยากเข้ามาใกล้คุณน่ะแม่หมอมองว่า เขากลัวไง กลัวว่าจะรักคุณมากกว่าเดิม กลัวว่าจะหลงรักคุณหนักกว่าเดิมอ่ะมันมีไพ่เดวิลด้วยอ่ะความลุ่มหลงความมัวเมาอ่ะ รักเกินเหตุอ่ะชอบเกินเหตุอ่ะเพราะตอนนี้เขารักคุณมากเป็นพิเศษแล้วจนไม่ต้องทำงานไม่ต้องโฟกัสเรื่องงานแล้วไม่ต้องคิดเรื่องงานแล้วคิดแต่เรื่องแม่หญิงสาวคนนี้แหละแม่มาเฟียที่พูดจาตรงแบบนี้แหละหวานไม่เป็นคนนี้แหละ นะแต่ลึกเนี่ยเขารักคุณนะให้หมอสรุปให้หนึ่งใบนะว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงสรุปนะคะสรุปหนึ่งใบอ้าวทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> ก็คือเพ่บอกว่า ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็ให้เราปรับเปลี่ยนเนาะอย่าพยายาม พูดอะไรที่แบบทิ่มแทงหัวใจรู้นั่นแหละว่าเราโมโหก็อยากแบบพูดใช่ไหมเพื่อความสะใจไว้ก่อนแต่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายนึงเสียใจอ่ะเราก็ต้องคิดนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะเป็นผลกระทบระยะยาวได้แต่ว่าไพ่บอกว่าสรุปก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะที่ดีขึ้นอย่าเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งน้อยใจไปแล้วก็เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นก็ได้ ในตอนเนี้ยเขาอาจจะแบบปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่เป็นคนเอาแต่ใจจากเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังคุณนะเขาอาจจะฟังคุณมากขึ้นมาดูแล take care คุณมากขึ้น แล้วช่วงเนี้ย มันห่างไกลกันด้วยมันก็คิดกันได้หลายแง่หลายมุมเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้เวลาเขาหน่อยแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็อะไรที่คุณไม่ชอบเขาจะปรับนะส่วนตัวคุณเองต้องมีเรื่องปรับในเรื่องของคำพูดนิดนึงแค่นั้นเลยเอาใจเขาเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็หวานนิดนึงเนาะใช้มัญญาหญิงเล่นนิดนึงแต่ว่าที่แน่ๆคือเขารักคุณนะ คุณรักเขายังไงเขาเองก็รักคุณแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแม่หมอยังมีกำไลพระแม่ลักษมีนะคะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะคะมีสีทองสีเงินแล้วก็สีพิงโกก็คือสีชมพูเนาะเพราะฉะนั้นกำไลพระแม่ลักษมีนะคะเป็นทองคำนะคะ ชุบทองคำ 18K นะไม่ลอกไม่ดำ1ปีเต็มๆขอการันตีว่าไม่ลอกไม่ดำนะเพราะฉะนั้น กำไลพระแม่ลักษมีนะคะจะเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตาประทานพรความรักเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นผู้ใหญ่รักเอ็นดูนะคะประทานพรความสำเร็จเพราะฉะนั้นใครเป็นสายเสน่ห์เมตตานะคะต้องการความรักเจอคู่แท้นะดึงดูดการเงินนะห้ามพลาดเลยกับกำไลพระแม่ลักษมีชิ้นละ299ไม่ลอกไม่ดำนะคะดีมากๆใส่ไปเลยยาวๆ1ปีเต็มๆสั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะส่วนตัวมาเลย24ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มีจำนวนจำกัดใครต้องการรีบจองกันได้เลยนะคะ